เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่อง ครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีและก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาทักทายพูดคุยกัน หลายคน ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็มีการซื้อขายกันบ้างนะครับ ปฏิเสธกันไปก็มี ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทำความเข้าใจด้วย เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อบางทีก็ไม่ต้องดูอะไรมากเลยดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชเท่านั้น ครูโด่งก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าหลายๆเหรียญที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ส่งมา เป็นเหรียญที่ เราไม่ได้ประกาศรับซื้อ แล้วก็บางทีเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งาน ในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ โดยเฉพาะเหรียญ หนึ่ง บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ใครมี ก็สามารถนะครับ ติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับ มาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็นี่นะครับผมก็ถ้าเกิดใครมีก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามา เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบ เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ จำนวนการผลิต สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านกว่าเหรียญ โอ้โห เห็นแล้วเยอะมากๆนะครับ สาม เกือบ สามร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ แต่ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราคา เหรียญนี้ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี มีราคานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้โดยทั่วไปครูโด่งก็ยังแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมเก็บเอาไว้ก่อน เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ อย่างที่บอกครูโด่งอยากได้เหรียญปีพุทธศักราชเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เป็นพระเศียรตรง ที่เป็นพระเศียรตรงนะครับ เนี่ย เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เป็นพระเศียรตรง ก็คือจับเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนดู ถ้าด้านหัวด้านก้อย หันไปที่ทางเดียวกัน ด้านหัวด้านก้อยหันไปที่ทางเดียวกัน ครูโด่งก็รับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ หนึ่งพัน บาทนี่พูดจริงๆก็คือไม่ได้น้อยกว่าที่อื่นเลยนะครับ แต่ขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาสูงขึ้นไปอีก เนี่ยครับผมใครมีนะครับ จับเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหัวด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกัน ก็ รับเงิน หนึ่งพัน บาท นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต นำเหรียญเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญที่เป็นพระเศียรตรงดูให้ดีนะครับ นี่คือเหรียญพระเศียรตรง เห็นไหมครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรง เห็นไหม เนี่ยใครมีเหรียญพระเศียรตรง เนี่ยด้านจับแบบเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนดูถ้าเกิดด้านหัวด้านก้อยหันไปที่ทางเดียวกันแบบเนี้ย ครูโด่งรับซื้อนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาท เนี่ยขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ จับเหรียญแล้วหมุนดู คนที่เป็น เอฟ ซี ก็เข้าใจกันดีอยู่เนาะ แต่ว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ย บางคนก็บอกว่าผมมีปี สองพันห้าร้อยสามสิบ พระเศียรตรงแบบที่ครูโด่งบอกเลย พอให้จับเหรียญดูแล้วเป็นเหรียญแบบเนี้ย แบบเหรียญแบบนี้เขาเรียกว่าพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับนะครับ ไม่ใช่พระเศียรตรง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่น้องต้องทำความเข้าใจเนาะ โอเคนะครับ เหรียญพระเศียรตรงต้องเป็นแบบนี้นะ นี่เหรียญพระเศียรตรง นี่ครับผม คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆนะครับ ก็ลองลองดูเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ถ้ามีแล้วไม่อยากขาย อยากเก็บไว้ก่อน เราก็ไม่ว่ากัน ลองลองดูนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ